By ช่างโต้ง
สวัสดีครับเพื่อนนะครับ สวัสดีครับเอ่อผมช่างโต้งนะครับ วันนี้เป็นเอ่อ Emberton นะครับ ตัวนี้สีเขียวนะครับ อาการก็คือ ตัวนี้น่าจะมีปัญหาที่จอยสติ๊กนะครับนะครับ ลูกค้าบอกว่าติดดับติดดับนะครับเนี่ยครับ เหมือนแบบปุ่มมันจมไปนะครับ นะครับ แล้วมันจะมีอาการติดเองดับเองอะไรอย่างนี้นะครับนะครับ เนี่ยครับปกติถ้าเรากดมันจะมีแบบ ตึกตักตึกตักตึกตักอะไรอย่างนี้นะครับ แต่นี้แบบมันจมไปนะครับ ตัวนี้อาการนี้ ได้ครับได้ครับเดี๋ยวแก้ให้นะครับ น่าจะเปลี่ยนจอยสติ๊กก็น่าจะจบแล้วนะครับนะครับเนี่ยครับ โอเค เหมือนติดเองดับเองติดเองดับเองอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เขาใช้ปุ่มตรงกลางนะครับ เป็นตัวกดนะครับ แต่นี้พอปุ่มมันจมก็เหมือนมีคนกดสวิตช์ค้างตลอดเวลานะครับ มันก็เลยแบบติดดับติดดับติดดับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจัดการเปลี่ยนให้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราขันน็อตเสร็จแล้วก็เดี๋ยวนี่นะครับ มันติดดับเองตลอดนะครับ นี่แท้นะครับ นี่คือยี่ห้อดอกเขานะครับ โอเค นี่ดอกลำโพงนะครับ นี่ต้องระวังมากเลยนะครับ วางระวังอย่างมาก เพราะว่าถ้าเราแกะเนี่ยต้องระวัง บริเวณนี้นะครับ เพราะว่า มันยังมีแบตอยู่นะครับ แบตเตอรี่ยังมีไฟอยู่นะครับ เรายังถอดเพราะว่าปลั๊กปลั๊กแบตเตอรี่เขาซ่อนอยู่ด้านในนะครับ เราต้องไขน็อตไขน็อตนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราดึง ดึงปลั๊กออกนะครับ โอเคครับเอ่อหลังจากที่เราแกะมาแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนจอยสติ๊กกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดพัดลมนิดนึงนะครับ นะครับ กดได้แหละ กดมีเสียงกึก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 โอเคนะครับ ทีนี้ก็ทำใช้ได้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปใส่กันนะครับ เนี่ย จะมีเสียงนะ ถ้ามันใช้ได้นะครับ นี่ครับ กดแล้วมันจะมีเสียงนะ นะครับ แต่ถ้ากดแล้วจมไปเลยนะครับ แสดงว่ามันจอยสติ๊กมันเสียนะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปประกอบกัน ครับ โอเคครับเพื่อนๆนะครับ หลังจากที่เรา เปลี่ยนจอยสติ๊กเสร็จแล้วนะครับ ก็มาสู่ขั้นตอนการประกอบคืนเหมือนเดิมนะครับ นะครับ นะครับ กดมีเสียง test ให้ดูจะ test โชว์ test โชว์ นะครับ มันต้องกึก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 อย่างนี้นะครับนะครับ แต่ถ้ากดแล้วแบบจมอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ ไม่ผ่าน โอเคนะครับ เดี๋ยวเราใส่คืน ข้างนี้นะครับ เดี๋ยวเราใส่นี้ก่อนเออเกือบลืมนะครับ ขอโทษ ตัวรองก่อน มันจะรองอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นตัวรอง แปะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีจอยสติ๊ก มีตัวปุ่ม เรียบร้อยครับ Emberton Marshall Emberton นะครับ ตัวนี้นะครับ อาการคือจอยสติ๊กเสียนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมยืมฟังสองสามวันนะครับ ผมก็จะลองกดเรื่อยๆนะครับ กดเรื่อยๆสักสองสามวันถ้าไม่มีปัญหาอะไรเพิ่มเติมก็ปิดเคสนะครับ นะครับ ก็ส่งกลับบ้านนะครับ ส่งกลับ ไปหาเจ้าของนะครับ นะครับ นี่ครับเรียบร้อย Marshall Emberton ผ่านครับ จอยสติ๊กเสียนะครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับปิดเคส สวัสดีครับ
iFix Apple Thailand by ช่างโต้ง
สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ช่างโต้งนะครับ รบกวน ฝากร้านของช่างโต้งด้วยนะครับ ร้านอยู่จังหวัดพิษณุโลกนะครับผมชื่อร้านเซนโฟนและร้านไอสเตชันนะครับ รับซ่อม iPhone iMac MacBook นะครับ โน้ตบุ๊กนะครับ โทรศัพท์มือถือนะครับ ร้านของช่างโต้งมีบริการซ่อมแบบออนไลน์ด้วยนะครับ เพื่อนๆที่อยู่จังหวัดห่างไกลหรืออยู่ไกลกันนะครับ สามารถไลน์มาหาช่างโต้งแล้วก็ส่งเครื่องมาซ่อมได้นะครับ เราคิดราคากันเองนะครับ ราคาไม่แพงนะครับสำหรับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ